ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีกับบรรดาญาติโยมท่านสาธุชนทุกๆท่าน รายการธรรมะของทางวัดสว่างอารมณ์วรวิหาร ก็กลับมาพบกับบรรดาญาติโยมอีกวาระหนึ่ง ซึ่งก็มีให้ญาติโยมนั้นได้ยินได้ฟังกันเป็นประจำทุกๆวันคุณโยม การได้ยินได้ฟังในส่วนที่เป็นพระธรรมคำสอน ก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ เป็นมงคล กับตัวของเราท่านทั้งหลาย เพื่อที่จะได้เป็นข้อคิด สะกิดใจประดับสติปัญญา ญาติโยมทั้งหลาย ชีวิตเนี่ย ของคนเราเนี่ยบางคนเกิดมาไม่เหมือนกัน เหมือนโยมท่านหนึ่ง ที่เล่าให้ฟัง ก็เลยเอาเรื่องเล่านี้มาพูดให้โยมฟัง เพื่อใครจะเจอปัญหา แบบโยมท่านนี้ โยมท่านนี้บอกว่าชีวิตมีแต่ คนอิจฉาริษยาจริงๆ แต่เขาก็เข้าใจว่าความอิจฉาเนี่ย เป็นของคู่กับคน ทุกคนต้องเคยโดน แต่ของเขาเนี่ย มันเยอะ มากเกินไปจริงๆ จนแทบไม่เว้น ไม่เว้นเวลา และสถานที่ อันนี้เขาก็เพิ่งมาสังเกตชีวิตตัวเองได้ไม่กี่ปีนี้เองว่า เขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีคุณสมบัติ ที่จะให้คนอิจฉาได้เลย แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องอิจฉากัน อิจฉาไม่พอหลังๆมาริษยา แม้แต่เพื่อนที่คิดว่าสนิท เรียกว่าสนิทกัน ที่สุดก็ยังอิจฉาริษยาเรา พยายามคุยทับถมเราตลอดในสิ่งที่เราไม่มี ในสิ่งที่เขามี เขาพยายามเอาสิ่งที่เขามีมาคุยทับเราแรกๆก็ไม่แสดงออกอะไรมากมาย แต่พักหลังๆมานี่เริ่มแสดงออกชัดเจน แม้กระทั่งเวลามีคนชมเราเขาก็จะพูดขัดขึ้นมาทันทีว่า ไม่จริงหรอกไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เรียกว่า เอาข้อเสีย ในความรู้สึกของเขาเนี่ยมาพูดประจานแทน เพื่อให้คนอื่นที่มองเราในทางไม่ดี ทั้งๆที่เราไม่เคยฉีกหน้าเขาเลย อีกเรื่องคือตั้งแต่มี เพื่อนมาแต่เด็กจนกระทั่ง โต นะ จากเด็กจนกระทั่งโตเนี่ย เขาก็ อะไรอ่ะ ไม่เคยเจอใครจริงใจเลย มีแต่เข้ามาเกาะบ้าง บางคนก็ดีกับเราตอนแรกๆแต่นานๆไปก็เริ่มอิจฉาเรา พัฒนาเป็นริษยาและพยายามดูถูกเราทุกวิถีทาง ตอนแรกก็ร้องไห้เสียใจมาก เพราะเป็นคนแคร์เพื่อน และคาดหวังว่าความจริงใจสูง พอโตขึ้นก็จึงเรียนรู้ถึง เอ่อ เอ่อ เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียวได้บ้าง แต่ก็ยังไม่วายต้องเจอคน แบบนี้อยู่ตลอด ไม่รู้ว่าทำกรรมอะไรไว้ แต่ต้องมา เจอแบบนี้ ก็เลยอยากจะถามว่า ปัจจัยอะไร ที่ส่งให้เกิดมาในชาตินี้มีแต่คนอิจฉาริษยาจองร้างจองผลาญ ขัดขวางไม่อยากให้เราได้ดี มันเกิดจากผลกรรมอะไร ช่วยอธิบายให้ฟังด้วยค่ะ อ๋อ อันนี้ เป็นเรื่องของกรรมเนาะ คือโยมต้องเข้าใจว่าการที่ มีคนไม่ชอบ อิจฉาริษยามีศัตรูต่างๆ เพราะเกิดจากกรรมบางอย่าง ก็คือการล่วงศีลข้อที่สามคือประพฤติผิดในกาม ทำให้บาปกรรม ให้ผล เมื่อเกิดเป็นมนุษย์เสร็จของกรรมทำให้มีศัตรูมาก มีคนไม่ชอบ มีคนอิจฉาริษยา เพราะฉะนั้นที่สำคัญก็ควรพิจารณาว่าความอิจฉาริษยาเนี่ย มีกันได้ทุกคนนั่นแหละโยม อย่าว่าแต่โยมเลย โกนหัวโล้นโล้นห่มผ้าเหลืองก็ยังมี แล้วควรที่จะเข้าใจความจริงของอกุศลของเขา โยมเข้าใจไหม คือไม่มีใครห้ามใจของใครได้ เพราะฉะนั้นอกุศลของใครก็ของใคร ควรจะเห็นใจคนที่เกิดอกุศลคือคนที่ เกิดความริษยา อิจฉา เพราะเป็น อกุศลที่ทำร้ายใจเขาเองโยม คนชนิดชนีเนี่ยเขาหาความสุขไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นหน้าที่สำคัญก็คือฟัง ศึกษาพระธรรม เพื่อละอกุศลของตนเองเป็นสำคัญ คือ เรื่องอย่างนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ไม่ควรเก็บเข้ามาไว้ในจิตในใจ นะให้ให้มันรก สถานที่ ทำใจให้ว่างดีกว่า เอาคนชนิดชนีมาอยู่ในจิตในใจอยู่ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ไม่พ้นจากสภาพธรรมที่เกิดขึ้นเป็นไป ก็คือจิตเจตสิกรูปโดยไม่มี เราที่ทำให้เกิด และไม่มีเราที่จะเกิดความรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้ แม้แต่ความอิจฉาริษยาก็เป็นสภาพธรรมที่มีจริง ลักษณะของความอิจฉาริษยาหรือ อิสานั้นเนี่ยก็คือขณะนั้นเนี่ยย่อม ไม่ชอบใจไม่พอใจ ขุ่นข้องใจ ในเมื่อบุคคลอื่นได้ลาภ นะได้สักการะ ได้ ความเคารพได้ความนับถือ ได้รับการไหว้และบูชา นะ กล่าวได้ว่าเห็นบุคคลอื่นได้ดีแล้วทนไม่ได้ นะทนไม่ได้ไม่ต้องการให้ผู้อื่นได้ดี อันนี้มีเป็นลักษณะของความอิจฉาริษยา นี่ธรรมที่ตรงกันข้ามกับ คำว่าอิจฉาริษยา ก็คือ มุทิตานะความพลอยยินดี เมื่อผู้อื่นได้ดี เมื่อผู้อื่นได้รับแต่สิ่งดีความริษยาจึงมีความไม่พอใจไม่อยากให้ผู้อื่นเนี่ย ได้ในสิ่งที่ดีเป็นลักษณะของความอิจฉา ความริษยาของคนคนนั้น คราวนี้ผู้ที่จะไม่เกิดความอิจฉา ริษยา ก็คือผู้ที่เป็นพระอริยเจ้ามีพระโสดาบันเป็นต้น พวกเนี้ยที่เป็นพระอริยบุคคลแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อิจฉาใครแล้ว นะถ้าหากว่ายังไม่เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ก็ยังมีกิเลสในเรื่องนี้อยู่ ในเรื่องนี้ก็จะเกิดความอิจฉาริษยา นะแต่ในเมื่อยังเป็นปุถุชนความอิจฉาริษยาก็เกิดได้ในชีวิตประจำวัน ดังนั้นในหนทางและ คือที่จะต้องละก็คือต้องเข้าใจ ในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เพราะเราไม่สามารถบังคับบัญชาได้ เพราะ มีตัวเราสำคัญว่าเรานั่นเอง ก็ทำให้เกิดความอิจฉาริษยาเพราะใคร คือใครที่ไม่เข้าใจอ่ะ ในความเป็นจริง การที่ใครจะได้ดีมีความสุข ไม่ใช่ เขาที่ได้แต่กรรมที่ให้ผล ทำให้ บุคคลนั้น บุคคลนั้น มีกรรมดีเป็นเหตุก็จึงทำให้มีความสุข ที่ได้รับสิ่งที่ดี ทางตาคือเห็นแต่สิ่งที่ดี ทางหูก็ได้ยิน แต่เสียงที่ดีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นวิบากกรรมของแต่ละคนดังที่กล่าวให้ญาติโยมได้ฟัง เพราะฉะนั้นนี่ เอ่อ มันต้องเข้าใจ เข้าใจในเรื่องนี้ ว่าตราบใดถ้าจิตใจของคนเราเนี่ย ยังเป็นโรคชนิดหนึ่ง ที่เป็นโรคที่น่ากลัวคือโรคแสลงดี เห็นคนอื่นทำดีเห็นคนอื่นได้ดีเกิดอาการแสลง แสลงในที่นี้ก็เกิดอาการแพ้นั่นเองอยู่ เกิดปฏิกิริยา เมื่อเห็นคนอื่นเขาได้ดีกว่าตนเองเห็นคนอื่น เขา เขาชมคนอื่น ว่าดีกับตัวเอง เห็นคนอื่นเขา อะไรอ่ะ เห็นคนอื่นเขา สรุปว่าเห็นคนอื่น มีทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่าตัวเองว่างั้นเถอะเห็น ตนเองด้อยกว่าคนอื่นเอาเอาอย่างนั้นก็ได้ ก็เกิดอาการแสลงดี อาการแสลงดีมันเกิดขึ้นระดับทางกายก่อนเอ้ยขอโทษระดับทางจิตก่อน จิต เริ่มไม่ดีแล้ว จิตเริ่มคิดไปในทางอกุศลแล้ว พอจิตคิดมากๆขึ้นมากขึ้น แทนที่จะคิดทางจิตอย่างเดียวไม่แล้ว อีตอนแรก อยู่ในทางจิต พอนานๆไปขึ้น มันก็ลามไปทางวาจา วาจานี่ก็ ใช้คำพูดแล้ว ใช้คำพูดพูดถึงในทางไม่ดีไม่งาม หาเรื่องใส่ร้ายพูดใส่ร้าย นี่ พอขั้นที่สอง แต่ถ้าไม่ยอมรักษาโรคแสลงดี มันก็จะไปเกิดขึ้นทางกายแล้ว จากมโนกรรมมาวจีกรรมต่อไปก็กายกรรมแล้ว หาวิธีการกลั่นแกล้ง ต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจา กลั่นแกล้ง คนดีๆแท้ๆโยม กลายเป็นคนไม่ดีเพราะว่าถูกกลั่นแกล้ง สมัยนี้เนี่ยโอ้ยแกล้งกันง่ายเหลือเกิน เพราะว่ามันมีในโลกโซเชียลเยอะ เอาข่าวไม่ดีไม่งามของเขามาออกมาพูดถึงมาประจาน บางทีก็สร้างเรื่องขึ้นมา เอารูปภาพมาแต่งมาตัดต่อให้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ โอ้ยโยม สมัยนี้นี่น่ากลัว หลวงน้าบอกอยู่เสมอว่าสมัยนี้ต้องใช้ปัญญาล้วนๆนะโยม ใช้ความรู้สึกไม่ได้ ถ้าใช้ความรู้สึก มันก็จะทำให้ไม่เกิดปัญญา แล้วเมื่อไม่เกิดปัญญาแล้วอะไรเกิดล่ะ อกุศลจิตเกิด อกุศลจิตมันเกิดมีทั้งความ โลภความโกรธความหลง มันก็เกิดขึ้นในจิตในใจของเขา บางทีนี่บาปกรรมนั่นก็ให้ผลเร็ว บางทีก็นู่นให้ผลช้า ถึงข้ามภพข้ามชาติ นะ ข้ามภพข้ามชาติเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ต้องเข้าใจว่าคนที่จะ เอ่อ คนที่จะ รักษาจิตของตนเองเนี่ย อย่าไปอิจฉาเขาเลย คนอิจฉาเขาอ่ะ คนโกรธเขา เรา เอ่อเดี๋ยว หลวงพ่อเจ้าคุณสวรรค์เคยพูดอยู่ เราไปโกรธเขาแล้วเราทุกข์ คือหมายความว่าเราไปโกรธเขาไปเกลียดเขาไปอิจฉาเขาไปริษยาเขา คนที่โกรธเขาเกลียดเขาอิจฉาเขาริษยาเขานั่นแหละ คนคนนั้นเป็นทุกข์อยู่ เป็นทุกข์ เพราะวิบากกรรมของตัวเองที่ทำ นะ แต่บางคนความผิดของตนเองเนี่ยมองไม่เห็น เห็นแต่ความผิดของคนอื่น อย่างที่หลวงพ่อเผาท่านเคยว่าหลวงนาเคยเอามาว่าให้ฟังแล้ว ยังจำได้ไหมโยม ท่านว่าไว้อย่างนี้
โก
นแต่หัวขาวอยู่เมงเมงแต่หัวตัวเองทำไมไม่ลูบดูบ้าง ก็ปล่อยให้สกปรกก็ให้มันลกลุงลังทำไมไม่ลูบดูบ้าง ไอ้หัวตัวเอง นี่โยม เป็นอย่างนั้นจริงๆไหมโยม เวลาความผิดของคนอื่นมองเห็นความผิดของตนเองมองไม่เห็น อย่างที่โคงโรคนิตเคยกล่าวไว้ว่า อะไรอะโทษคนอื่น มองเห็น เท่าภูเขา โทษของเรา มองเห็น เท่าเส้นขน ตดคนอื่น เหม็นเบื่อ จนเหลือทน ตดของตนถึงจะเหม็นไม่เป็นไร อันนี้ไม่ใช่โครงโลกคณิตโยม พูดผิด นะ โครง โลกคณิตเขาว่าไงอ่ะ เดี๋ยว ของโลกคณิตเขาก็มีนะที่ว่าที่ชอบอิจฉาเขาเนี่ย จำไม่ได้เสียแล้วโยมเมื่อก่อนครูเคยให้ท่อง บางคน ไม่มีความรู้อะไรมากมายแต่ทำท่าเหมือนเหมือนมีความรู้ แบบนี้ก็มี นะในโครงโลกนิตที่กล่าวว่า นาคีมีพิษเพียงสุริโย เรื้อยบทธรรมเดโชแช่มช้า พิษน้อยหยิ่งโยโสแมลงป่อง ชูแต่หางเองอ้าอวดอ้างฤทธีเนี่ยใช่ไหมโยม อันนี้ถึงจะเป็นโครงโลกนิต อ่า หลวงนะนึกเนี่ยเวลานึกมันนึกไม่ค่อยจะมาโยม ตอนนั้นครูบาอาจารย์เขา ต้องให้ลูกศิษย์ท่อง ถ้าท่องไม่ได้ก็โดนตีเนาะ เราก็กลัวโดนตีก็จะต้องท่อง เดี๋ยวนี้เด็กมันท่องเหมือนกันแต่ท่องโลกอินเทอร์เน็ตกันไปแล้ว ไม่เคยท่องหนังสือหนังหา เนี่ยไม่เคยดู อันนี้นี่ต้อง ต้องอะไรอะ ต้องจัดคอร์สอบรมเป็นพิเศษ นะต้อง ต้องอบรม เพราะฉะนั้นถ้าหากก็มีการอบรมเพื่อที่จะให้เด็ก เป็นคนดีนั่นเนี่ย ต้องเริ่มที่แม่แก้ที่พ่อก่อที่ครูบาอาจารย์ไหว้วานพระสงฆ์ เนี่ยพระสงฆ์นี่เป็นองค์กรสุดท้าย ที่จะต้องถูกไหว้วาน ให้ให้ช่วย อบช่วยรม เดี๋ยวนี้ความเคารพนับถือในพระสงฆ์ของวัยรุ่น ในสมัยใหม่ ก็ลดน้อยถอยลงไป เพราะว่าข่าวที่พระที่ท่านทำความดีให้กับสังคม ก็มีมากแต่ว่าไม่ค่อยจะเป็นข่าว แต่ว่าข่าวที่พระไม่ค่อยดี พระไปทำอีกกระรองกองแกงอะไรที่ไม่เรียบร้อยนี่แม่ออกข่าวดีแท้โยม นะเพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลาย จะต้อง ให้ความ เข้าใจ นะให้ความเข้าใจว่า ทุกวันนี้เนี่ยที่เกิดขึ้นมันมีอะไรมากมาย เราทำอย่างไรถึงจะแก้ปัญหา ไม่ใช่พูดแต่ปัญหาว่าแต่ปัญหาแต่ไม่เสนอ ข้อคิด ไม่เสนอวิธีแก้ปัญหา ปัญหาก็ ไม่จบ นะปัญหาเนี่ยเกิดจากตัณหา พอมีตัณหาและปัญหามันจึงเกิด นะบางคนในเรื่องของตัณหาเนี่ยตัณหาแปลว่าความอยาก เนี่ยมันทำให้เกิดเหตุอะไรต่างๆก็เพราะตัณหานั่นเองนะโยมนะ อ้าวก็หมดเวลาอีกแล้วโยม ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญในธรรมทั้งหลาย จะบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟัง ทุกคนทุกท่านเทอญขอ เจริญพร